สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามาเปลี่ยนกระถางเจ้ากรุงเดนมาร์กกันนะคะ ต้นนี้นะคะเราปลูกเอาไว้ใน เอ่อกล่อง กล่องพลาสติก reuse นะคะ อันนี้จริงๆมันเป็นตัวใส่เอ่อมาม่านะคะนี่ป้อมก็ใส่ปลูกใส่เอาไว้นานแล้วค่ะ ประมาณสักสองเดือนได้นะคะ สองสามเดือนแล้วนะ อันนี้ก็มาดู กระถางกันจากกระถางไซส์นั้นนะคะ อันเดิมน่าจะประมาณหกนิ้วเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น เอ่อสิบนิ้วไปเลยนะคะ ก็คือให้อยู่ใหญ่ๆไปเลยนะคะ ลองก้นกระถางกันนิดนึงนะคะ เพื่อนๆอันนี้ก็ใช้เอ่อ มะพร้าวนะคะ รองก้นกระถางไว้นะคะ เพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ยมันจะได้แบบน้ำไหลผ่านได้ดีนะคะ แล้วก็ อ่ะกันดินด้วย เพราะว่ากระถางอันนี้คือรูใหญ่มากเลยก็ต้องรองไว้นะคะมาดูวัสดุปลูกกันนะวันนี้ป้อมใช้เป็นดินหมักใบไม้นะคะ ก็คือเอ่อสูตรดินของป้อมนั่นแหละ ป้อมก็จะ เอาใบไม้กองกองไว้นะคะโรยขี้วัวนิดหน่อย แล้วก็ราดรดด้วยเอ่อจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ หมักทิ้งไว้เป็นกองกองแบบนี้นะคะ ป้อมก็จะใช้ ตัวนี้ด้วยนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ บ้านเรานะคะเลี้ยงบอนเนี่ยจะให้สีสวยอ่ะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนช่วยได้นะคะ สีสวยแตกกอ แล้วก็ต้นแข็งแรงนะคะ เอ่อต้นบอนสีของเราจะแตกกอง่ายมากๆเลย ถ้าใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนปลูกเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็จัดเตรียมกระถางมานะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปก่อนนะ ขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางนะคะ ใส่ดินลงไปก่อนสัก เอ่อประมาณนึงนะคะอันนี้ป้อมก็ใส่ลงไปสักสามสี่ สามสี่เอ่อกำมือแล้วนะคะ แล้วก็ ลองหยั่งกระถางดูแบบนี้นะคะ คือวางกระถางลงไปแล้วลองดูซิว่าเอ่อมันอยู่ต่ำลงไปหรือเปล่าเงี้ยค่ะ แล้วก็เติมดินเพิ่มไปหน่อยนึงนะ แล้วก็ลองวางใหม่ว่าเออพอดีไหมนะคะ พอ วางแล้วแบบพอดีอ่ะรู้สึกว่าพอดีโคนบอนมันไม่อยู่ต่ำลงไปนะคะ เราก็บีบบีบรอบกระถางเก่านะคะ แล้วก็คว่ำลงเลย อ่ะลองดูนะคะ ดึงค่ะ โอ้โห ดูนะคะเพื่อนรากแน่นแล้วนะคะ รากแบบ คือรากแน่นแบบวนรากเลยนะคะ อันนี้คือแน่นเกินไปแล้วค่ะ อ่ะ แล้วก็จัดวางไว้ตรงกึ่งกลางของกระถางเลยนะคะ ค่อยๆเอ่อเติมดินลงไปเลยนะคะ เติมดินไปให้เอ่อรอบโคนต้นของบอนสีเลย นี่ค่ะ เติมลงไปให้รอบๆเลยนะคะ เอ่อ ตอนที่เติมเนี่ยเพื่อนๆป้อมแนะนำนิดนึงนะคะว่า ไม่ต้องใช้มือกดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มือกดเลยให้แค่ทำการเคาะๆกระถางลงไปอะค่ะ แล้วเดี๋ยวดินเขาก็จะหล่นลงไปเองค่ะ เติมลงไปปุ๊บแล้วเราก็ใช้มือค่ะ เคาะๆกระถางนะคะ แล้วดินเขาก็จะหล่นลงไปข้างๆเองนะคะ ไม่ต้องทำการกดนะ เพราะว่าการกดบางทีก็ทำให้ดินแน่นเปล่าๆนะคะ อันนี้คือแบบพอเราวางลงไปเสร็จแล้วอะ วางดินลงไปแล้วเราก็ค่อยๆเอามือเคาะกระถางด้านข้างนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะ มาดูสูตรรดน้ำกันหลังจากที่เปลี่ยนกระถางนะคะ วันนี้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในการบำรุงรากบำรุงต้นเขานะคะ เอ่อ เติมลงไปเลยค่ะ ในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ สัดส่วนก็น้ำสามลิตรใส่ไปประมาณสัก สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ หรือกะกะเอาก็ได้ค่ะ ลดลงไปให้ชุ่มๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ลดลงไปให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวป้อมจะบอกวิธีการบำรุงดูแลในขั้นต่อไปหลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ให้เขาโดนแดดเป็นช่วงเช้านะคะ แดดช่วงเช้าเนี่ยจะดีสำหรับต้นไม้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งเป็น เอ่อ ต้นไม้ที่เพิ่งเปลี่ยนกระถางเนี่ยค่ะ ถ้าเราวางไว้ในบริเวณที่มันแบบแดดเข้มเกินไปก็อาจจะฟื้นตัวค่อนข้างช้า ฉะนั้นเนี่ยแดดสักครึ่งวันหรือในบริเวณร่มลำไรที่แสงส่องถึงเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำวิธีที่ป้อม เอ่อ แนะนำวันนี้ไปปรับใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ